ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องราง มีเข้ามาใหม่1ชิ้นแล้วก็เลหลังอีกหลายชิ้นเลย อีเวนต์เนี้ยจี้เครื่องรางมันมีหลายชิ้นอยู่นะที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูจี้เครื่องรางหลักอีเวนต์นี้กันก่อนนะ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 45% ผนึกการเคลื่อนย้ายฝั่งตรงข้ามทั้งหมดที่อยู่ภายในแถว เมื่อเราตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาส 45% เลือกย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองรับ marble 100% ของค่าก่อสร้าง ฉันมองว่ามันก็น่าสนใจนะ มันสามารถที่จะเอาไปเล่นได้ทุกด่าน ส่วนเวอร์ชัน Dark ผนึกการเคลื่อนย้ายก็จะอยู่ที่ 50% Dimension 50 เหมือนกันนะ ส่วนตกเมืองได้เงินก็เพิ่มขึ้น 30% แรงอยู่นะ จี้ใหม่ใช้ 7 ชิ้น วัตถุดิบก็จะมีตำราเวทมนต์ A บวก หมึกธรรมดา A แล้วก็หมึกพิเศษ A ตามหาอย่างละ 2 อันนะ เพื่อเอามาแลกเป็นตำรา S วัตถุดิบ Dark ใช้ตำรา S 3 อัน จี้เครื่องรางเวทมนต์ใช้ 7 อย่างที่บอกอะราคาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ จี้ใหม่เนี่ยช่วงนี้มันจะมา S 7 ชิ้นเลยเหรอ ราคามันแรงจริงๆนะเธอ ส่วนจี้ที่กลับมาในหลังเนี่ยใช้ตำรา S 6 ชิ้นเหมือนกันเลย ในอีเวนต์นี้จี้เครื่องรางที่ฉันจะทำเนี่ยเป็นไบเกอร์ ถ้าอีเวนต์นี้ให้เชียร์ฉันก็เชียร์ไบจริงๆนะ ส่วนจี้ปิดผนึก 2 ชิ้นแม่มดกับสมุดเวทมนต์ ถ้าเล่นแฟรงกี้อ่ะฉันแนะนำแม่มดเธอ Dimension สำหรับแฟรงกี้มันไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่ เพียงแค่ความสามารถตัวของมันอ่ะ มันตกเมืองตัวเองคือบ่อยละ Dimension มันอาจจะไปขัดจังหวะ แต่ถ้าไปเล่นกับตัวอื่น ฉันมองว่าสมุดมันโอเคมากกว่าเธอ ส่วนอีก2ชิ้นฉันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะในตอนนี้ เธอคิดว่าจะปิดใบเวอร์ชั่นธรรมดาได้ไหม ฉันได้ A บวกฟรีมาด้วย1ใบก็เท่ากับว่าขาด A บวกอีก 11 อัน จากประสบการณ์การทำเว้นครั้งก่อนหมวกป้องกันขโมย marble เวอร์ชั่นธรรมดาโดนไป 20,000 แล้วฉันก็ลองไปส่องคนอื่นดู ราคาแรงจริงก็ยังอยู่ใน rate หมื่นกว่าๆถึง 20,000 เหมือนกัน ถ้าดวงดีเนี่ยภายใน 20,000 ก็จะปิดเวอร์ชั่น Dark ได้ แต่ถ้าดวงอาภัพอย่างที่ฉันเคยเจอ 20,000 อาจจะได้เพียงแค่เวอร์ชั่นธรรมดา ก็จะลองเสี่ยงดู มาดูกันว่า 13,000 เราจะปิดไดนาไมต์ได้ไหม เอาเกี่ยวอะไรกัน เราจะทำใบสิเธอ แพ็คเพิ่ม rate ซื้อได้2ชิ้นก็ซื้อไปให้ครบเลย ไม่รู้ว่าแพ็คเพิ่ม rate เนี่ย จะได้ไหม ถ้าเปิดเราไม่ได้อ่ะมันเสียเลยนะ เสียฟรีไปเลยอ่ะ 1,000 เพชร แล้วก็ซื้อแพ็คปกติไปก่อน 2 แพ็คละกัน ตอนนี้เท่ากับว่าใช้เพชรไปแล้ว 3,000 เพชร เดี๋ยวมาดูกันเธอว่า 3,000 เพชร จะได้ A บวกเพิ่มไหม ตอนนี้ได้ฟรีมา1อธิษฐานในใจต่อเจ้าพ่อรีมัสอย่าล็อกหนูเลย เว้นหมวกเนี่ยมันจุกเกินพอละ โอเค 500 ได้1ชิ้น สำหรับฉันถือว่าไม่แย่ ไม่แย่เลย 2 ชิ้น เท่ากับว่าตอนนี้ขาดอีก 9 มีโอกาสที่จะปิดไม่เยอะ แต่อย่าเพิ่งดีใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ายังไม่ปิดเว้น สู้เธอ อธิษฐานในใจตามหา A บวกก่อนน่ะ ได้มัน1ขาดอีก8มีหวังมีหวัง มีโอกาสที่จะปิดประมาณ 12,000 13,000 อยู่สำหรับฉันเนี่ยจี้ปกติปิดประมาณ 12,000 13,000 มันไม่แย่เธอ แต่ถ้าปกติปิด 20,000 เนี่ยปาดน้ำตามันล็อกเกิน 20,000 มันควรจะได้เป็นเวอร์ชัน dark นะ ได้เพิ่มมาอีก1ชิ้น เหลืออีก10กล่อง จะได้เพิ่มอีกกี่ชิ้น จี้ดีๆในกล่องแบบนี้มันก็มีอยู่เหมือนกันนะ ถึงมันอาจจะไม่ได้ดีมากอะแต่มันพอที่จะเอาไปเล่น พอที่จะเอาไปสู้ชีวิตได้ อย่างเนี่ย แกนแม่เหล็กความสามารถมันเป็นดึงภายในแถว แล้วก็มี dimension มันได้เลยแหละ เราได้ A บวกด้วย อันนี้คือเลิศเกินทำถึง วิ เมื่อกี้อุ้ยเฉยๆ แต่อันเนี้ยอุ้ยจริง มีโอกาสสูงอยู่นะ A บวกออกดีอยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าได้กี่ชิ้น ขายสติกเกอร์ฉ่ำมีน้องของฉัน2คนน่ะ ซื้อแพ็คสติกเกอร์ แล้วในแพ็คเลือกสติกเกอร์นั้นมันไม่ได้เลือกทุกอย่าง ซื้อมาเสียเงินฟรี ตอนนี้อ้าว เดี๋ยว A บวกขาดอีก4แต่ A ชิ้นนี้ขาดอีก8สลับกันเลย ถ้าจะทำแบบเลือกเนี่ย คือให้เลือกได้ทุกอย่างเถอะนะ ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ราคาแพงด้วยประเด็นอยู่ตรงนี้ ซื้อมาเพิ่มอีก3แพ็คนะ A บวกอีก4อัน แล้วก็ A อีก8อัน อย่าบอกว่าเว้นนี้จะโดนล็อก A เหรอ ไม่ได้ แต่ยังไงก็ขอให้ได้ A บวกมาเพื่อความอุ่นใจก่อนละกัน โอเค A บวกขาดอีก3เอาจริงๆป่ะ จะโดนล็อก A เหรอ โอเคออกมาละ A สลับกันออกก็ได้ไม่แย่ แต่ A ก็ขาดอีกเยอะอยู่นะ 5 อัน A บวกขาดอีก2เธอจะโดนล็อก A หรอเว้นนี้ ไม่ได้นะ อย่าล็อกกันเลย อีเวนต์ก่อนก็จุกแล้ว เว้นนี้อย่าให้จุกเลย ถ้าดวงดีอ่ะ ปิด dark ได้เลยนะ ใน 13,000 อ่ะ แต่เราจะเป็นคนดวงดีคนนั้นไหม ตอนเนี้ยได้แต่นั่งลุ้น A ตัวเก่งเลยเธอ พอเห็น A ออกมาแล้วมันตื้นตัน เพราะว่ามันขาดเยอะกว่า A บวกอีกนะ A บวกอ่ะมันใกล้ครบแล้ว มันไม่ได้ใกล้ครบแล้วเธอ มันครบเมื่อกี้นี้เลย ส่วน A ขาดอีกกี่อันเนี่ย ขาดอีก5อีก12กล่อง A อีก5อัน มีโอกาสไหม ลุ้น A เลย ขาดอีก4เธอ วิ ขาดอีก2ยังไง มีโอกาสปิด dark ได้อยู่นะ ขาดอีก1น่าจะครบแล้วไหม ขอแลกเพื่อความมั่นใจก่อน 1ชิ้น 2ชิ้น แล้ว3ชิ้นเนี่ยต้องระวัง เนี่ย อย่าประมาทเธอ ถ้าใครมือไวใจเร็วตอนเนี้ย ไปกดแลก dark ขึ้นมาแย่นะ ในกรณีที่เธอมีเปลี่ยนเป็น dark ได้ มันก็พอโอเค แต่ถ้าไม่มีอ่ะ มันเสียฟรีได้เลย ชิ้นที่4 ชิ้นที่5 ชิ้นที่6อ้าว มีโอกาสที่จะทำ dark เดี๋ยวมาลุ้น 6 กล่องนี้ ปัญหาคือ ช่วงแรกเนี่ย A บวกได้ง่าย แต่ช่วงหลัง A บวกจะออกยากหรือเปล่า ขาดอีก5เธอ ขาดอีก4ซื้ออีก2แพ็ค อยากทำใน ID หลักเหมือนกันนะเนี่ย คือ ID หลักฉันก็อยากได้ใบอะ แต่มันจะอวย ID ไหน ไม่ใช่อวย ID นี้ ID เดียว แล้ว ID หลักอะโดนเยอะนะ แล้ว ID หลักฉันอะเธอคือ ID ที่ทำหมวกหมด 20,000 นั่นแหละ ถ้าไปเคาะซ้ำกำซัดอีกเพชรไม่พอนะ 20 กล่องก็ถือว่าเยอะนะ A ปากกาเนี่ย เกินพอละ ลุ้น A บวกเธอ คุณพระ แรกๆให้ดีใจ หลังๆให้ร้องไห้เหรอ โอ้ไม่น่าหลวมตัวทำ dark เลยนะเนี่ย A ขาดอีกไม่เยอะ แต่ A บวกขาดเท่าเดิม ยังไง 20 กล่องจะได้ A บวกเพิ่มไหม วิขาดอีก2ยังไงยังไง รีบสุ่มเลย เผื่อมันจะได้ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ซองจดหมายอีกด้วยนะ เกาะลอยฟ้าหลุมเหรอ เอาแล้ว แต่ก็มีโอกาสอยู่นะ ขาดอีกอย่างละ2สู้เธอ ใกล้ละ ใกล้ความหวังละ ขออย่าแกงเลยนะ มันมาถึงขนาดนี้แล้วก็อวยให้สุดเถอะ ขาดอีก1ครบ อธิษฐานในใจ ใน5แพ็คเนี้ย ขอ A บวก เหลือเพียงแค่ A บวกอย่างเดียวละ ทำไมไม่เป็น A บวกล่ะ มันจะครบก็ให้มันครบเถอะ สู้เพื่อ A บวก2อัน เรายังมีโอกาส ถ้าหมดเนี้ยมันยังถือว่าปิดน้อยอยู่ ไม่ได้ A บวก อธิษฐานในใจ เจ้าพ่อรีมัดให้ออกมาเถอะอีกแค่2อันเอง 7 กล่องกับ A บวก2อัน ใน7กล่องนี้ขออย่างน้อยๆสัก1อันก็ได้อะเพราะรอบที่แล้วมันไม่ได้เลยไง ขาดอีก1เธอ มันจะจบที่นี่ไหม หรือต้องไปต่อ น่าจะได้ไปต่อแล้วแหละ ฉันไปเล่นมาแล้วนะ เปิดไม่ได้ก็ซื้อมาเลย10กล่อง อีก1อันน่ะ มันจะจบที่ตรงนี้ไหม หรือเราต้องไปต่อเนี่ย แค่อันเดียวเอง โอ้เธอ6กล่อง ยังไม่ออก ปาดน้ำตาแล้วนะตอนเนี้ย อันเดียวอ่ะ อันเดียว อีกแค่อันเดียว ยัง กล่องสุดท้าย โธ่ไม่ให้10กล่องสุดท้าย ยังไง เธอคิดว่า10กล่องเนี้ย จะได้ไหม หรือเราต้องไปสู้ชีวิต กล่องที่1ให้มันจบตั้งแต่กล่องที่1เลยได้ไหม อย่าไปลุ้น2 3 4เลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ลุ้นกันเยอะแล้วนะ คุณพี่ อีกแค่อันเดียว ยัง เธอ อย่าบอกว่าต้องไปสู้ชีวิตนะ ไม่นะ จะมาล็อกอันสุดท้าย ไม่ได้ 2กล่องสุดท้าย S บวก4ชิ้น แล้ว A บวกวัตถุดิบอีเวนต์อยู่ไหน อาจจะอยู่ในกล่องนี้ก็ได้ ก็ยังไม่อยู่อีก ขอให้10กล่องนี้10กล่องสุดท้ายจริงๆได้ไหม เพราะเพชรมันจะไม่เหลือแล้วนะ เธอคือมันจะมาล็อกอันสุดท้ายมันไม่ได้นะ ตั้งแต่ต้นจนจะจบเนี่ย เราเปิด โอเค ได้ คือตั้งแต่ต้นจนจะจบอะเราเปิดมาได้ดี สรุปแล้วก็โดนไปประมาณ 14,000ก็ได้อะเพราะที่ซื้อรอบเนี้ยก็เป็น 14,000 พอดี ถึงมันจะเหลืออยู่ 9 กล่องก็เถอะ ก็ถือว่าเป็นเรทราคาที่ดีนะ 14,000 ได้เวอร์ชั่น dark ไม่แย่เลย ถึงชิ้นสุดท้ายจะทำเอาลุ้นระทึก แต่บทสรุปมันก็ถือว่ายังสวยนะ อยากทำ ID หลักเลยอะคือ ID หลักถ้าฉันได้ biker มันก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวทำ ID หลักด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันจะพอไหมนะ ผลประกอบการ ID รองมันดีไง คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ